สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมช่องยูทูบของผมครับ ก็บ่ได้พ้อกันโดนเติบนะครับ อาทิตย์กว่าเกือบ 2 อาทิตย์พู้นละครับ บ่ได้ถ่ายคลิปนะครับ บ่ได้ไปไสมาไส บ่ได้พ้อแนวดีๆ ก็เลยบ่ได้ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ มันก็ด้วยโรคระบาดเนาะ ก็บ่กล้าไปไสมาไส ว่าช่วงนี้ก็แถวบ้านเขาก็ติดกันแซวอยู่ครับ มันก็เลยบ่กล้าไปเนาะ ก็เลยอยู่แต่บ้านนะครับ ก็พอดีลูกไก่ต๊อกมันฟักออกนะครับ ก็เลยมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ก็ช่องของผมอาจจะเป็นเกี่ยวกับสัตว์เด้อครับเด้อ เกี่ยวกับไก่นี่ครับ ก็โดนๆ เทื่อจั่งสิเป็นคลิปอื่นๆ นะครับ เพราะว่าพี่น้องผู้ลางคนเพิ่นก็บ่มักไก่ก็มีนะครับ ก็ขอโทษขออภัยหลายๆ ครับ สำหรับผู้บ่มักไก่ ก็ผมเป็นคนมักไก่ ผมก็สิส่วนมากเกี่ยวกับไก่กับสัตว์นี่นะครับ ถ้ามีแนวอันอื่นดีๆ จั่งสิถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ อยู่ในนี่ทั้งเบิดก็ 40 กว่าโตนะครับ ประมาณ 47 โตนะครับ 46 47 นี่แหละ ถ้านับบ่ผิดนะครับ ก็ลูกไก่ต๊อกนะครับ ก็จะมีอยู่สองสีครับ ก็มีสีขาวกับสีด่างนะครับ อาจจะมีสีม่วงผสมเข้ามานำนะครับ ที่เห็นดำๆ นี่บ่แม่นม่วงนะครับ เป็นลูกไก่บ้านนะครับ คือเพิ่นเอาไข่มาฝากฟักนะครับ ลูกไก่บ้านนะครับ ก็ลูกไก่ต๊อกเพิ่งออกมามื้อวานนี่ครับ ก็เลยเอาใส่ในกรงอนุบาลไว้นะครับ เปิดไฟให้เบิดมื้อเบิดคืนนะครับ เพราะว่าถ้าช่วงกลางวัน ถ้ามันร้อน ถ้ามันแดดแฮงก็ปิดไฟไว้ก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าฝนตกจั่งซี้ อากาศเย็น เราก็ต้องเปิดให้เบิดมื้อเบิดคืนนะครับ เพราะว่ามันจั่งสิได้ความอบอุ่นนะครับ แต่ช่วงกลางเว็นถ้ามันแดดแฮงร้อนๆ นี่ เราก็บ่ต้องเปิดก็ได้ครับ เพราะว่าความร้อนจากอากาศมันก็เฮ็ดให้ไก่อบอุ่นอยู่ครับ แต่ว่ามื้อนี้มันก็กึ่งแดดกึ่งครึ้มนะครับ เดี๋ยวครึ้มเดี๋ยวแดดก็ต้องเปิดไว้นะครับ บัดนี้ส่วนน้ำนี่ก็ต้องผสมน้ำยาให้นะครับ ในนี้ผมจะผสมไอ้เบตาไมซินนะครับ มันจะเป็นไอ้ยา เป็นผงยาแบบไอ้ป้องกันหวัดนะครับ แต่ที่จริงแล้วไก่ต๊อกนี่มันแข็งแรงอยู่แล้วครับ เพราะว่ามันด้วยสัญชาตญาณมันเป็นไก่ป่า มันก็บ่จำเป็นต้องให้วัคซีนวัคหยังก็ได้ครับ แต่ว่าถ้ามีก็ให้ก็ดีนะครับ แต่ว่าตามที่ผมศึกษามาไก่ต๊อกนี่มัน มันทนโรคกว่าไก่บ้านนะครับ ทนโรคกว่าไก่อันอื่น ว่ามันเป็นสัตว์ป่าอยู่ในป่า มันบ่มีไผเฮ็ดวัคซีนให้มันเด้ มันก็แนวธรรมชาติเขามันทนอยู่แล้วครับ ทนแดดทนฝนอยู่แล้ว พูดง่ายๆ ไก่ต๊อกนี่ที่บ่ค่อยมีโรคคือไก่ทั่วไปนะครับ ที่แข็งแรงดี บัดนี้อาหารนี่ให้อาหารแบบใดครับ ของผมก็จะให้อาหารเป็นไก่ทั่วไปนี่ครับ แรกเกิดนะครับ เป็นของไก่เนื้อไก่พื้นเมืองนี่นะครับ โปรตีนไม่น้อยกว่า 21% นะครับ พอมาใหญ่ขึ้นมาส่ำหนึ่ง อายุ 1 เดือนจั่งซี้นะครับ ก็จะเริ่มให้พวกข้าวเปลือก เอ้ย ข้าวปายนะครับ ข้าวปายผสมหัวอาหารจั่งซี้นะครับ ไก่น้อยๆ ส่ำนี้กินผักดีแท้เด้อครับ เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งใกล้ๆ กินผักแบบ โดยเฉพาะยอดกฐินนี่ครับ ผักบุ้ง โอ้ย สุดยอด นี่ครับ ก็มียอดจองเข้ามาเรื่อยๆ อยู่ครับ ก็ขอขอบบุญขอบคุณนะครับ พวกลูกค้าที่เพิ่นซื้อของผมไปนะครับ เพิ่นก็ว่าโทรมาจากในช่องยูทูบ เพิ่นว่า ขอขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆ นะครับ ที่เพิ่นอุดหนุนซอยผมนะครับ ให้ผมได้เงินได้ทองครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ ขอให้เพิ่นร่ำๆ รวยๆ อยู่ดีมีแฮงนะครับผม ก็สำหรับท่านที่บ่ทันได้ ท่านที่ต้องการนะครับ ก็ผมจั่งสิคอยอัปเดตลงเรื่อยๆ นะครับ ตอนนี้ยอดจอง เอาจริงๆ นะครับ ยอดจองก็มีอยู่เกือบ 100 โตอยู่ครับ เพราะว่าการจองของผมนี่บ่จำเป็นต้องโอนเงินมาก่อนครับ จองปากเปล่าก็ได้นะครับ แต่ว่าผมก็จะจดเบอร์ไว้นะครับ ว่าผู้เพิ่นโทรมาเพิ่นชื่อหยัง จากจังหวัดหยังนะครับ บัดนี้ผมก็จั่งสิโทรไปเช็คอีกทีหนึ่งครับ ว่าเพิ่นยังสนใจบ่นะครับ จั่งซี้ เพราะว่าการจองของเพิ่น ก็คือตอนที่เพิ่นจอง ลูกไก่ผมมันบ่ทันออกนะครับ ผมก็เลยรับปากเพิ่น รับปากจองไว้นะครับ แต่ว่าบ่ได้รับเงินเพิ่นนะครับ ก็เลยบอกเพิ่นว่า เดี๋ยวถ้าลูกไก่พร้อมจะส่ง เดี๋ยวผมจะโทรไปบอกจั่งซี้นะครับ ก็จดเบอร์เพิ่นไว้ว่าเพิ่นชื่อหยังจั่งซี้นะครับ บางทีลูกค้า เฮาโทรไปจั่งซี้ บางทีเพิ่นได้แล้วก็มีจั่งซี้นะครับ ก็บ่เป็นหยังครับ บางทีผู้เพิ่นบ่ทันได้ เพิ่นก็สิรอเฮาอยู่จั่งซี้นะครับ แต่ว่าลูกไก่ชุดนี้ในกรงนี้จะพร้อมส่งก็คือ 3 สัปดาห์ขึ้นไปนะครับ ประมาณสิ้นเดือนนะครับ ประมาณต้นเดือนสิงหานะครับ ประมาณต้นเดือนสิงหานะครับ พร้อมจัดส่ง ส่งได้ทั่วประเทศนะครับ ภาคอีสาน 400 ทุกจังหวัดครับ ยกเว้นจังหวัดเลย ภาคกลาง 500 ภาคใต้ 600 นะครับ ประมาณนี้ครับ ก็ถ้าผู้ใดสนใจนะครับ ก็จั่งค่อยติดต่อเข้ามานะครับ ที่เบอร์ 0933849496 นะครับ แม็กครับผม แม็กกี้ครับ แต่ว่าชุดนี้ ชุดที่ผมถ่ายอยู่ตอนนี้ก็มีคนจองเรียบร้อยนะครับ บางเจ้าก็ 20 บางเจ้าก็ 10 ประมาณนี้ครับ แต่ละเจ้า แต่ละเจ้าไป บัดนี้ อยู่ในนี่ก็สิใช้เวลาอยู่ประมาณอีก 1 สัปดาห์นะครับ อีก 1 สัปดาห์จั่งสิ อีก 1 สัปดาห์จั่งสิออกนะครับ พวกนี้ ทยอย แต่ว่าบ่ทันแตกหรอกครับ การกลับไข่ผมก็จะกลับแบบนี้นะครับ เขี่ยไปเขี่ยมาจั่งซี้นะครับ ผมก็จะเขียนไว้ นี่ครับ ผมเอาใส่ 19 มิถุนา ก็จะไปออกอยู่ 16 วันที่ 16 เดือนนี้แหละครับ อีกมื้ออื่นมื้อฮือนี่ก็ออกแล้วครับ เพราะว่าใช้เวลาอยู่ 28 มื้อ เอาไข่ใส่ 19 มิถุนาจะไปออก 16 กรกฎานะครับ อีกบ่กี่มื้อนี่ก็ออกแล้วครับ ก็ยอดจองก็มีมาเรื่อยๆนะครับ ก็ขอบคุณหลายๆนะครับ ถ้าใครสนใจก็ลองติดต่อเข้ามาเบิ่งครับ ถ้าลูกไก่มีผมก็จั่งจะจัดส่งให้ ถ้าลูกไก่บ่มีก็รอลุ้นต่อไปจั่งซี้นะครับ ส่วนราคาบ่ครับ กะสีลายนะครับ สีลายกะตัวละ 100 นะครับ 3 สัปดาห์ ส่วนสีขาวตัวละ 200 นะครับ แต่ช่วงนี้กะยังน้อยอยู่ครับ เพิ่งออกนะครับ ค่อยๆทยอยออกเรื่อยๆนะครับ บัดนี้กะพอมันใหญ่ขึ้นมาส่ำหนึ่งก็จั่งปล่อยนะครับ พูดถึงแต่พวกที่เพิ่นเอาไปนะครับ พวกลูกค้าที่เพิ่นเอาไปนะครับ เพิ่นว่าเลี้ยงง่ายบ่ เลี้ยงยากบ่ ก็บ่ยากครับ อยู่ดีกินดี อยู่ง่ายกินง่ายครับ กินคือไก่ทั่วไปนี่แหละครับ พอมันนั่น แต่ว่าเขาก็จะฮ้องเสียงดังแหน่นะครับ ไก่แบบนี้ ธรรมชาติเขาเป็นไก่ป่าครับ กินผักบุ้ง กินยอดกระถินนี่เก่งครับ นี่เริ่มส่ำนี้ก็เริ่มกินเก่งแล้วครับ ก็จั่งใดก็ ถ้าผู้ใดสนใจก็จั่งค่อยติดต่อสอบถามเข้ามาเบิ่งครับ หรือว่าจะแอดเฟซบุ๊กผมมาก็ได้ครับ พิมพ์ภาษาไทยว่า วิเรศ วงศ์คำผานะครับ วิเรศ วงศ์คำผา หรือว่าจะโทรมาก็ได้ครับ 0933849496 นะครับ ยินดีรับทุกสายครับ ก็จั่งใดก็จั่งค่อยพ้อกันคลิปใหม่เนาะครับเนาะ ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าถ้ามีแนวดีๆ จั่งสิถ่ายให้เบิ่งใหม่นะครับ สุดท้ายนี้ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยเงินทองทุกท่านทุกคนครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ